นะคะ วันนี้
ไหวครับ ผมวันนี้ดีใจมากที่ได้เห็นพี่แจ็คเรียบร้อยใช่
ค่ะ รีบเลยค่ะอ่ะ
ครับ
แต่เราก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพระกัปตันรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ก็รู้สึกคือพอเข้ามาเห็นพี่กัปตันกำลังแบบกำลังปรงผมอยู่รู้สึกเหมือนกับว่า
ค่ะ
มันมันมันสุขมันสุขแล้วมันมันปลื้มแทนนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะอยู่อย่างนี้บ้าง
อืม อืม ค่ะ มีแผนในใจไหมคะจะบวชน้องดิว
ใช่ครับ โดยส่วนตัวแล้วแล้วก็มีมานานแล้วครับ
อ่าอืม
มีมานานมากแล้วครับ
เพราะเราเรียนจบแล้วด้วยนะอืมค่ะ
ใช่ครับก็คืออยากบวชนานมากแล้ว แต่ก็ยังหาเวลาอยู่
อืม
ใช่ครับ
อ่ะเห็นได้ได้เห็นราศีพระจับแล้ว วันนี้รู้สึกไงบ้างคะแบบค่ะ
รู้สึกแบบว่า คือเป็นราศีที่แผ่กระจายไปแบบผมรู้สึกนะ ว่าทำให้ทุกคนในที่นี้ดูมีความสุขอืม
อืม ค่ะอ่ะ ปีใหม่มี
ครับ
plan ยังไงไหมคะ ไปเขาน์ดาวน์
อ๋อปีใหม่นะครับปีใหม่น่าอยู่กับครอบครัวครับใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับใช่
อืมค่ะ ไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนใช่ไหมคะ
ครับแล้วหลังปีใหม่แล้วกัน
อืม ค่ะเดี๋ยวกลับมาทำงานอีก
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ ปีหน้ามีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ปีหน้าเลยครับ ปีหน้าเป็นซิงเกิลใหม่ครับผมคนน่ารักที่ไม่น่าไปรัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะถ่าย MV กันปีหน้าต้องรอดูกันปีหน้าครับผม
อืม ค่ะเคยสมหวังบ้างไหมคะ เพลงของน้องดิวเนี่ย
พี่ครับมันเหมือนจะแต่ไม่เคยสักทีครับพี่ครับ
เหมือนจะได้แต่ไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ ผมตั้งแต่นางฟ้าครับก็ยังไม่เคยได้สักทีครับ
ค่ะ อืม
นะ
เพลงนี้ก็ยังคอนเซปต์เดิม
คอนเซ็ปต์เดิมครับ
ค่ะ
อันนี้แต่อันนี้เป็นแนวหล่อเลือกได้
เหรอคะ
ใช่ครับแล้วนี้เราไม่รักเองเราไม่เลือกเอง
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเพราะกลัวแห้ว
ค่ะปีหน้าจะมีเล่นละครเล่นละครกับเขาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ปีหน้าครับ อันนี้ก็อยู่ที่อนาคตตอนนี้แต่ถ้าเกิด plan คร่าวๆเนี่ยน่าจะมีเพลงก่อน
เพลงก่อน
ให้อย่างเดียวก่อนครับ
ค่ะอ่ะละครเวทงเวทีอะไรเงี้ยค่ะ
เอายังครับผมใช่
ค่ะสนใจไหมคะ
สนใจครับแต่เรายังต้องยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะกว่าจะถึงขั้นนั้นครับ
อืม
เราต้องแบบว่าค่อยเป็นค่อยไป
อืม
ใช่ครับไม่รีบร้อนครับ
อ่ะฝากอวยพรนิดนึงค่ะ ปีใหม่นะคะ หรือว่าระมัดระวังเรื่องขับรถขับลา
อืมก็สำหรับใครนะครับ ผมที่มี
ค่ะ
plan ไปเที่ยวปีใหม่แล้วนะฮะก็อยากให้เที่ยวอย่างมีสตินะถ้าเกิดมีโอกาสได้กินเหล้าถ้าเกิดได้กินเหล้าหรือว่าได้ดื่มสุราอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากจะให้ยับยั้งชั่งใจนิดนึงว่า
ค่ะ
ดื่มแต่พอประมาณเอาที่คุมสติอยู่นะ ถ้าต้องขับรถขับราเนี่ยถ้าดื่มไปก็ไม่ควรขับดีกว่า เพราะว่ามีอีกหลายชีวิตที่รออยู่ที่บ้านและรอการกลับมาของคุณครับ
รบกวนอวยพรปีใหม่ชาว TV Pool นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ชาว TV Pool นะครับ ผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ผมที่สิ่งใดก็สมหวังสมปรารถนาที่สำคัญเนี่ยนะ พอมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะแบ่งปันให้คนอื่นด้วย จะได้แบบว่าสร้างกุศลเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีกครับผม
ค่ะนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามี